กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม ยู วาย นะครับ เฮ้ยตำรวจมาว่ะทุกคนต่อถ่ายถ่ายเลยตัดเด็ด
ได้
หายแล้ว
ชิบหายแล้ว มันคือเรื่องจริง
เฮ้ยตำรวจมาต่อท้ายเลยเยอะๆ อ๋อชิบหายแล้ว ต่อท้ายเลย
มา ไม่ไม่
ไม่ครับ
มาถ่ายรูป ถ่ายรูป
มาถ่ายรูปครับ
ถ่ายกันว่ารวมวันปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ใช่มันมีแต่รถแข่งอ่ะดูสิ
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เป็นไงเปิดคลิปมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เพิ่งทักเลยเมื่อกี้แล้วก็อันนี้นะครับบักแดงน้อยเรานะครับก็ให้น้องภูมิมาขับแล้วกันนะครับนี่ ทีมงานช่างหลังนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนไอ้ TikTok
ภูวิลาบ
ภูวิลาบเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ให้ครับโอเคนะครับก็
วัยรุ่นลาบครับ
นี่เลยเฮ้ยเฮ้ยบุญมีไปกับ
เฮ้ย
ตัวขับพี่ป่ะ
ชิวๆพี่ผมดูจากสเต็ปการขี่โคตร
เฮ้ย
กระดอก
เฮ้ยเฮ้ยสุดว่ะนะครับก็เดี๋ยวเรามาตรงนี้แล้วกันเมื่อกี้เปิดคลิปมาก็ ใจเต้นตุ๊บตับละ เออดีนะครับก็ไม่ได้มาแข่งอะไรนะครับก็มาถ่ายรูปถ่ายคลิปเฉยๆนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็เราเราชมทุกคนเป็นยังไงบุญมีเมื่อกี้เป็นลอง test เป็นยังไง
ก็แบบออกตัวโหดกว่าคนขี่ครับ
เอ้ยเมื่อกี้เองวิ่งหายไปไหนวะไอตอนที่เขาเปิดไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาเองหายไปไหนแล้ววะ
<laughs> ไม่รู้พี่
เฮ้ยหายไปโคตรเร็วอ่ะพี่
ยัง
หายหายไปแบบโคตรเร็วอ่ะเมื่อกี้
อ่าเอ้ยมันจะรีบไปไหน เจ้าที่แต่ว่าเจ้าที่ที่นี่แรงจริง
ผมไม่กอดพี่ผมมีเป็น
ยังไม่ได้เปิดกรุงเปิดคลิปอะไรเลยเพิ่งเจอหน้ากันมากันเลยถ้าได้วิ่งสักหน่อยเออ
สิบเม็ดอะ
เออใช่
พอว่า โอ้
ผมมีเป็นสิบเม็ดในตัว
โอ้มาแบบรวดเร็วเจ้าที่แรงพี่
คนน่ากลัว
เจ้าที่แรง
สุดสุดสุดจริงๆเลย
สุดสุดจริงครับ
ใช่ไหมพี่
เอาจะคลิปกูจะไปยังไงต่อดีกว่าไปทำทอดอะไรกินไปทอดกับข้าวกินเลย
ก็ พี่
พาจอปั่นจักรยานก่อนไป
พี่ งั้น งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆพี่ก็มาแล้ว
อ่า
ผมอยากให้พี่ตีราคารถหน่อย
เอาให้สุดวงการอีกแล้ว
อ่ะลองลองลองอ่ะลองลองนี่คันนี้คันนี้
คันไหนคันไหน
ไม่ต้องถึงมือลูกพี่ผมหรอก
ไปห้า
โอ้โหเลขห้านี่เซียนเลยจะบอก
เรียนเลย
เซียนเลย
อุ้ย
อันนี้เขาเรียกตัวหัวแหลม
หัวแหลมใช่ครับ
อืมมันจะมีหัวแหลมหัวเถิก
ครับ
อืมแต่งอย่างนี้เนาะก็เอาจริงนะ โอ้โหดูแบบ โชคก็แบบ
ได้พี่
อืม ก็ งั้นเลยนะ
นี่ งั้นงั้นเหรอพี่
เอางี้ อันนี้ ถือว่าก็เนียนใช้ได้อยู่
เนี่ยใช้ได้นะครับ
แต่ถามก่อนคนขายเปิดราคามาเลยดีกว่าอยากขายสักเท่าไหร่อะ
อ่าเดี๋ยวให้ให้น้องให้น้องมาลองลองอันนี้ก็ไม่ใช่รถผมเนาะเดี๋ยวน้องอ่ะลองลอง
ขายรถอันนี้รอไหม อ่ะเอางี้ถ้าถ้ามาขายที่ร้านนะตีให้เต็มที่เลย
เท่าไหร่พี่
โอ้ก็ งานเคลือบไปแต่ไม่เป็นไรรถพวกนี้ใส่อย่างนี้แหละ โอ้นี่มีรอยด้วยนี่
เอามีรอยโอ้ย
ดูโอ้กันตกแต่อ่ะไม่เป็นไรวันนี้ไม่กดนะปีใหม่ให้ราคาดีแล้วกัน
โอ้ปีใหม่ให้ราคาดีปีใหม่ใจดี
อืมอันนี้เก็บเนียนๆนะลูกอะไรลูกอะไร
ลูกน่าจะห้าหก
ห้าหก
น่าจะนะ
เอาเขาฟังเสียงหน่อยเขาฟังเสียงหน่อยไหม
ครับฟังเสียง
จบไหมนี่จบยังเครื่อง กี่กี่วิ่งกี่เวฟ
ไม่เคยวิ่ง
อ๋อ อะไร อันนี้ก็ราคา ราคาแม่คันเร่งก็ค้าง เอาไงถ้ามาสภาพนี้เต็มที่เลย หมื่นห้าไป คันเร่งก็ค้าง ถ้าไม่คันเร่งค้างนะพี่ให้เลยสองหมื่นกว่าบาท อืมแต่มันคันเร่งค้างแล้วก็ตัวควันก็ออกด้วย
มันออกด้วย
หน้าแล้วลูกน่าจะเริ่มแบบรวมแล้วมันก็วาวน่าจะไปละ เสียงแคมก็แบบน่าจะ ต้องไปตั้งวาวเหมือนด้วยวาวมันน่าจะห่างไป อืมสภาพนี้ก็เอาไปสัก
โอ้
หมื่นหกไปช่วยๆไป
หมื่นหก
เอาเลยไหมเดี๋ยวพี่โอนให้เลย
เอาได้ไหม
เอกสารครบมีทะเบียนมีไหมเนี่ย
มีอยู่ครับ
ก็ประมาณนี้แหละอืมราคานี้นะ
ประมาณนี้ โอโอเคไหมราคานี้
ถ้าพอใจก็
ถ้าเราต้องลองลองลอง
เอาไปส่งที่บ้านเอาเดี๋ยวพี่ยกไปเลยแต่ถ้าแบบสภาพนี้แบบไม่พอใจก็ ขับกลับบ้านเลย
เอาประมาณเลย
ขับกลับบ้านเลยอืมพี่ให้ได้เท่านี้แหละ
ก็ได้นะพี่ผมว่า
ราคามานี่แหละ
ประมาณนี้
ไม่เอาไว้ขับเล่นดีกว่าป่ะพี่แม่
เอ
ตัวเองไม่มีรถขับอ่ะไหนมีใครอีกอ่ะ เอ็กแม็กไปไหมโอ้โห
คันไหนนะพี่ ไม่มีอ้าวดีมเชงผมเลยครับ
โอ้ดีมอ่ะดีมดีม
ดีมเชงผมเลย อ่ะลองลองลองตีราคาพี่
อ่าถ้าถ้าดีมเชงนะมันจะเป็นสภาพเชงอย่างพี่แล้ว
ครับ
ถ้าสภาพเชงแต่งมาเชงหมดเยอะขนาดไหนรับซื้อเอาเต็มที่ ไม่เกินสองหมื่น
ไม่เกินสองหมื่น
ด้วยเชงไม่มีแล้วเนี่ยเขาถอดออกไม่มี
ใช่ครับไม่มี
เรือนไม้เรืออะไรไม่มี
ครับ
เต็มที่ไม่เกินสองหมื่นหรืออาจจะต่ำกว่านั้น แต่ตีต่ำไม่ต่ำกว่า หมื่นเจ็ด อ่าถ้าเชงแล้วเวลาซื้อรถก็ตามราคาก็ดูตามตลาดด้วยแต่เขาชอบเล่นรถอะไรอย่างเช่นดีมนี่ก็ก็ได้นะอันนี้ก็หัวแหลมกับหัวเถิกนี่ได้ได้ถือว่าได้เมื่อกี้ถ้าตี เอางี้เอานี่เอาจริงละขั้นต่ำเลยตีมัน สองหมื่นสองหมื่นตีต่ำอันนี้คือตีต่ำ
อ่า
แต่คันเร่งพูดเล่นไม่ได้ <laughs> แต่มาตก มันอันนี้ค้างเลยไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ค้าง
อืมอันนี้ก็ตีเลยทำอาจจะทำเครื่องทำอะไรอาจจะจบกว่าราคาเนี่ยแต่เวลามาขายมันอยู่ประมาณนี้นอกจากเขาจะโพสต์อยากได้ดีๆก็โพสต์ขายเอง
ประมาณนี้ ครับผม
ถ้าขายก็ อย่างเยอะอย่างมากเลย ไม่เกิน สองหมื่นแปดนะเราพูดไทย ทำหมดเท่าไหร่อะเครื่องทำหมดเลย
จำไม่ได้
แค่เครื่อง
หมื่นกว่า
อ่าแค่เครื่องหมื่นไม่รวมรถนี่ก็มันจะราคาเนี่ยเราเพราะว่ามาขายนะลูกค้าไปลูกค้ามาซื้อเขาส่วนมากคนมาซื้อโอ้ยมันจังสีผมบ่ได้ดอกนอกจากจะเป็นพวกอย่างสายวงการเนี่ยเขาเห็นจะมีค่าเขาบอกเฮ้ย
ใช่ จะมีค่าเลย
เขาเห็นโอ้โหพี่สองหมื่นห้านี่โพสต์ขายได้สบายเลย
อ๋อครับ
ทำหมดเยอะก็ตามแต่ว่าเวลาขายก็จะมีราคารับซื้อขายพอให้ไปต่อได้ แต่ว่าแบบมาตีงี้ไม่พอใจก็ กลับบ้านไป
ใช่ไหม
ง่ายสบายสบายใช่ไหมจ๋อ
ใช่ครับ
เฮ้ยใช่เลยเหรอเออเข้าข้างกูเว้ย อาร์เอ็กแม็ก
ประมาณนี้ โอ้
เอ้ยนวดได้เหรอเออ
เป็นมือนวดเป็นมือนวดพี่
เออ เฮ้ยห้าดิ
เป็นมือนวดนะพี่นี่
มือหนักนะ
ชอบนวดนี่
เอาเอาเอาไปดิ
ก็จะเห็นในสนามเป็นพิตตี้ เวลาจะเข้าสนามก็จะนาน
โอ้ อะ
เฮ้ยพี่พี่ระวังพี่พี่ระวังเป็นอย่างนี้นะ
ปากคานี่ ปากคานี่มึงเรียนเรียนเองปากคานี่ ไม่
มึง
เฮ้ยแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยหรือมึง
ไม่ไม่ครับแต่ชอบนวดจริงครับ
เออเอาเอาดีๆเอาอย่าแกล้งกันด้วยเอาจริงๆเป็นคนชอบปวดหลังเอา
เอาจริง ชอบนวดพี่ชอบนวดประจำชอบไปนวดให้คนอื่น
เอ้ย จักรจี
ไอ้ไอ้ตรงนิ้วเขาไอ้
เออเนี่ยอ๋อมันได้เปรียบตรงนี้เป็นหมอนวดได้เลย
ใช่ครับ ใช่
พร้อมดิพี่
เอ้ยดีว่ะ
เขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
เออเออปวดหลังพอดีเลยพอดีเอ้ยเอ้ยเริ่มดีขึ้นว่ะ
ดีขึ้นนะ
เออเออ
โอ้ตกใจหมดเลย
เอ้ย ระแวงหมดแล้วรถนี้ โอ้โอ้ เอ้ยดีเอ้ยปุ๊บแรกหายปวดหลังแล้วไหนลองพอพอพอดู
เป็นไงพี่ ดีขึ้น เป็นไงพี่
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยขาเป๋แล้วกู
เอาแล้ว
เฮ้ยเอากลับขึ้นเลยเอากลับขึ้น
เอากลับขึ้นเลย
เอาขึ้น
เอา
อยากให้ขาเป๋วะพี่
โอ้ดีแล้วดีขึ้นโอ้
โอ้ดีแล้ว
เออเออดีดีดีเออเออเดี๋ยวไงเดี๋ยวมันจะไปไปบุรีรัมย์นวดคิดชั่วโมงกี่บาทเนี่ย เอ้ยถูกเลยว่ะ เลยพี่ให้สามร้อยเลยเองไปนวดให้บีบุรีรัมย์
เอา ไปไหม
ไปครับ
เอาไปด้วยไม่ติดงานติดอะไรเลยเหรอ
ไม่ไม่ติดเลยครับ
อ๋อโอเค
ว่างเลย
ขนาดนั้นเลย
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามา test รถ test รถ เฮ้ยแบบบุญมีก็มาว่ะ เดี๋ยวดูดูก่อน เปิดเดียว อ่าทุกคน
เอ็งเอ็งอ่ะลาอันนี้ช่องใครนี่
เอา
อ่ะเอ็งเอ็งเอ็งลาให้ให้เขาดิ
ลาแล้วครับทุกท่านครับ
หากินง่ายเนาะ
ตรงน้ำ
ไปโอเคไปไงพวกพี่หาหาอะไรกินหิวข้าว
ครับครับ
อ่ะมีร้านอะไรกินแถวนี้ ดูทรงต้องเข้าใน
น่าจะปิดหมดแล้วครับ
ปีแล้วนะ
ไปบ้านไปบ้านพี่ยูวายเลย
เออไปมีอะไรเล่นไปไปเล่นบ้านเนี่ยไปดูรถทดลอง
โอเคครับ โอเคครับไป
ไป